สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ออมสินพามาเฮ็ดกาแฟนะคะเฮ็ดง่ายๆสไตล์ออมสินค่ะมาเบิ่งค่ะสิเฮ็ดแบบใดค่ะ
กินกาแฟค่ะทุกคน กินกาแฟสินจะเอานมค่ะไปใส่ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มาผสมกับกาแฟค่ะ สินจะเฮ็ดเป็นแบบคาปูชิโน่ค่ะ นี่ค่ะสินจะเฮ็ดแบบนี้เลย สินจะตั้งประมาณ2นาทีครึ่งนะคะ มันก็จะร้อนพอดีค่ะ2นาทีครึ่ง ค่ะ ค่ะ2นาที ครึ่งแล้วนะคะ ดูร้อนไหม ร้อนค่ะ สินมีความรู้สึกว่ามันบ่ทันได้ร้อนคักเดี๋ยวสิเอาใส่อีกประมาณ10วิก่อนจ้ะ ร้อนแล้วนะคะ ค่ะให้มันร้อนนะคะ เราสิได้ผสมกาแฟได้ละลายค่ะ นี่ค่ะ ถ้าที่เราสิใส่น้ำแม่นบ่คะเราก็ใส่นมแทนเลยได้เลยค่ะ ของตาหมูจะ2ช้อนค่ะของสินก็2ช้อนเหมือนกัน ตาลให้เพิ่นก่อนจ้ะของสินบ่ใส่น้ำตาล เป็นสูตรง่ายๆค่ะมีไมโครเวฟก็เฮ็ดได้แล้วจ้ะ นี่ค่ะคน เรียบร้อยค่ะกาแฟเสร็จแล้ว ของสิน ถ้าใครอยากโรยไอ้หน้าด้วยช็อกโกแลตก็โรยได้เด้อจ้ะ ถ้าชอบช็อกโกแลตโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตก็ได้ นี่ค่ะสินจะเฮ็ดในทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะเพราะว่าปกติจันทร์ถึงศุกร์ที่ตาหมูสิเฮ็ดให้นะคะ สินจะกินกาแฟ แบ่งหน้าที่กันเสาร์อาทิตย์สินเฮ็ด
มื้อนี้สินก็เอาเคล็ดลับดีๆของสินมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะรับรองค่ะชงกาแฟสูตรนี้อร่อยค่ะ
ละลายหรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยเชียวค่ะบ่เชื่อก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกัน EP หน้าจ้า